สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะเพราะว่าวันศุกร์มันไม่มีเลขนะคะ เตรียมตัวเลยนะเพราะว่า วันศุกร์ที่สิบ สิบเอ็ด วันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิใช่ไหมคะวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะ สิบสอง สิบสามหยุดเสาร์อาทิตย์สิบสี่ป หนึ่งสอบเลยนะคะวันที่สิบสี่มาสอบที่โรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่มีข้อแม้นะขออย่างนี้เลยแล้วกันนะคะมาสอบที่โรงเรียนนะ มานั่งสอบกันวันหนึ่ง เป็นหกห้องแบ่งเป็นหกห้องเหมือนเหมือนเหมือนสอบคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ พอสอบเสร็จก็กลับบ้านกัน นะคะขอให้มาทุกคนนะ นะคะ อ่ามียังมีบางคนเนี่ยยังไม่มาหนังสือเลยหนังสือครูจันยังอยู่อีกสองสามคนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย นะยังไม่มาเอาไปเลยของครูขาวก็มีภาษาไทยเนี่ย สังคมก็มี นะคะ จะจะสอบอยู่แล้วนะเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ยนะคะแข็งใจกันนิดนึงนะอ่ะ วันนี้ ครูจันก็ขอมา พูดทบทวนเรื่องของอ่าเลขาคณิตนิดนึงนะคะสองมิติกับสามมิติต่างกันยังไงนะคะ ถ้าบอกว่ารูปเลขาคณิตสองมิติสองมิติก็คืออะไรคะ ต้องบอกว่ามีแค่อะไรมีแค่ด้านอะ มีแค่ด้าน เอ่อมันมีฮะมีจะเป็นแบบแค่อะไร ถ้าวงกลมหนูก็จะเห็นเป็นวงเลยค่ะมันกลมจริงนะแต่ว่ามันจะแบน นะไม่มีความลึกไม่มีมิติเขาเรียกไม่มีมิติที่สามก็คือไม่มีความลึกไม่มีความหนา นะคะอ่ะอย่างเช่นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยหนูก็จะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรี นะคะ ไม่มีมิตินะ นะคะ อ่ะ สามเหลี่ยมก็ประกอบด้วยด้านสามด้าน นะคะมีสามด้านนะคะสี่เหลี่ยมละอ๋อสี่ด้านเหมือนกันค่ะนะคะสี่เหลี่ยม สี่ด้าน วงกลมล่ะกลมเลยค่ะนะวงเรียนรูปไข่เลย แต่ทีนี้พอมาเป็น สามมิติ สามมิติจะมีมิติหนึ่งขึ้นมาคือถ้าบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมมาประกอบกันจะได้เป็นรูปกล่อง กล่องช็อกกล่องขนมกล่องของขวัญกล่องนม เห็นไหมคะกล่องน้ำผลไม้กล่องต่างๆ อันนั้นคือลักษณะของกล่องเราจะเรียกว่าทรงค่ะที่นี่มีคำว่าทรงมาข้างหน้าแล้วทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะว่ามุมที่จะมาประกอบเป็นกล่องมันต้องเป็น รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลยขอโทษไม่สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะมีจัตุรัสจะมี ผืนผ้า นะคะ สองแบบ ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือทุกทุกด้านจะยาวเท่ากันหมดเลย แต่ถ้าผืนผ้าก็จะเหมือนกระดานดำเนี่ยนะคะนักเรียน ด้านกว้างนะกับด้านกว้างจะเท่ากัน ด้านยาวกับยาวก็จะเท่ากัน นะ อ่าถ้าเป็นวงกลมล่ะ ไม่วงกลมอย่างเดียวนะนักเรียนเหมือนลูกบอลนะคะนะคะ หนูหยิบยังไงดูจากด้านไหนมันก็จะเห็นเป็นทรงกลมหมดเลยนะคะทรงกลมนะคะ ทรงกระบอก ด้านหัวด้านท้ายจะเป็นวงกลม นะคะแต่ว่าตรงตรงกลางจะอะไรคะจะเป็นอะไรคะ เป็นส่วนของ ที่เป็นเหมือนกันเลยด้านยาวๆอ่ะมีลักษณะเหมือนกับเอ่ออะไรดิ กระบอกน้ำ นะหรือขวด นะ อ่ะอีกอันนึงคือกลวย นะคะไม่ไม่ทรงนะคะ กรวยเลยกรวยคำว่ากรวยนะคะ อ่าเวลาที่เราทานไอศครีมไอศครีมเนี่ยเราเรียกว่าเรียกว่าไอศครีมโคนคำว่าโคนก็คือกรวยนี่แหละค่ะนักเรียน นะคะอ่าจะมีเป็นรูปทรงมีมิติที่สามขึ้นมาคือมีความลึกหรือมีความหนาขึ้นมานะ อันนี้คือลักษณะนี้เราได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะลูกนะคะอ่า ถ้า ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้หนูจะทำ ทำได้คิดว่าทำได้แน่ๆนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่าการที่เอารูปร่างของสิ่งต่างๆมาประกอบกัน นะเอามาประกอบกันนะเป็นรูปร่างต่างๆอ่าครูจันได้ให้หนูดูแล้วอย่างเงี้ยหนูสามารถจะบอกได้ไหมว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มีรูปร่างของ รูปเลขารูปเลขาคณิตอะไรบ้าง นะคะ ถ้าหนูเห็นเป็นรูปร่างอย่างอื่นๆแล้วคะนะ อ่าอย่างคราวที่แล้วครูจันให้ดูอะไรนะ มีรถใช่ไหมเดี๋ยวอยู่หน้าไหนนะ อ่านะคะ อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รถคันนี้ประกอบด้วยรูปร่างของเลขาคณิตอะไรบ้างนะ สามเหลี่ยมนะขอโทษนะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่ก็สี่เหลี่ยมนี่ก็สี่เหลี่ยมนะคะข้างบนนี่ก็สี่เหลี่ยมนะนี่ก็สี่เหลี่ยมตัวตรงนี้ก็สี่เหลี่ยมเห็นไหมคะข้างบนเหมือนกันนะตัวสิ่งของก็สี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ ลูกล้อนะลูกล้อที่เราเห็นแค่นี้นะฝั่งนี้เห็นอยู่สามอีกฝั่งนึงต้องมีอีกสามอันนี้เป็นรถหกล้อนะนะคะ ลูกล้อทั้งหลายจะเป็น เป็นอะไรคะวงกลมนะคะ จากนั้นเอ๊ะมีรูปอื่นอีกไหมอันนี้ไงด้านข้าง เป็นรูปของ วงรี นะคะถ้าหนูสังเกตแบบนี้หนูจะเห็นรูปร่างลักษณะของสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราก็เหมือนกันนะหนูจะเห็นว่าหลายๆอย่างมากเลยนะคะที่มีลักษณะของรูปเลขาคณิตเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะคะอ่าโทรทัศน์ที่บ้านเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อ่าอะไรอีกล่ะ นาฬิกาข้างฝาเป็นรูปอะไรนะคะ อ่าต่อไป ขอไปนี่เลยนะคะลูก เรื่องต่อไปเลยนะคะ จะเป็นแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิ คำว่าแผนภูมิเนี่ยนะเดี๋ยวตอนนี้ครูจันให้หนูรู้จัก ว่าจะทำยังไงกับแผนภูมิ ถ้าเป็นแผนภูมิต้องมีเรื่องราว นะคะเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอให้คนอื่นเขารู้ นะเป็นเรื่องราวนะคะเรื่องราวอาจจะจากในชีวิตประจำวันแต่ว่าอะไรคะ เอ่อถ้าเราเอาเป็นตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วนำเสนอมาเป็นแผนภูมิ นะเป็นรูปภาพนะคะอ่า ถ้าในของป .หนึ่ง หนูยังจะได้เรียนเรื่องของที่มันทำไมคะยังง่ายๆอยู่นะ หนึ่งรูปต่อหนึ่งรูปเลย แต่ว่าถ้าเป็นพี่ปโต หนึ่งรูปนี้นะอย่างเช่นดอกไม้หนึ่งรูปนี้อาจจะแทนดอกไม้หนึ่งร้อยดอกก็ได้ นะสิบดอกหรือหนึ่งร้อยดอกก็ได้นะคะอันเนี้ยดอกไม้เนี่ยแต่ว่าในของระดับป .หนึ่ง หนูเรียนพื้นฐานขึ้นไปนะคะหนูก็จะเห็นว่าเขาใช้สัญลักษณ์เข้ามาช่วย โดยการให้หนูคิดคำนวณมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งใครมาก ใครน้อย นะคะ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่ามีมีเรื่องมีเรื่องราวมาคือ เป็นเอ๊ะใครนะอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ อ่ะวันเปิดภาคเรียนวันนะวันวันแรกเลยนะคะนักเรียนเด็กๆทำไมคะ เด็กๆดีใจที่ได้มาที่ได้มาโรงเรียนกันนะคะมีเพื่อนเอาดอกไม้มาให้คุณครู นะคะ เอามาเพื่อทำไม เอามาให้คุณครูเขาจัดแจกันนะคะ อ่ะ ธิดาเป็นคนแรกเลยนะเอาดอกไม้มาสี่ดอกนะคะ ยาใจเอามาอีกสองดอกแล้วก็อุไรนำมาอีกสามดอกคุณครูจึงนำเรื่องราวหรือข้อเท็จจริงเหล่านี้นะคะ มาทำเป็นข้อมูล แล้วก็เอามานำเสนอให้นักเรียนโดยเขียนเป็นแผนภูมิ แผนภูมิถ้ามันเป็นเรื่องของดอกไม้ก็คืออะไรคะดอกไม้เลยค่ะลูก นะ ดอกไม้ที่นักเรียนนำมานะคะ หนึ่งคือธิดาธิดาเอามาสี่ดอก ยาใจยาใจเอามาเหมือนกันนะคะแต่สองดอกนะคะอุไรนะคะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งเอามาสามดอกกำหนดให้ดอกไม้หนึ่งดอกแทนดอกไม้จริงๆดอกหนึ่งนะคะหนึ่งดอกเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ครูนำมาเสนอก็คือแผนภูมิรูปภาพแสดงดอกไม้ที่นักเรียนนำมา กำหนดให้ดอกไม้หนึ่งดอกแทนดอกไม้จริงๆหนึ่งดอกนะคะ แผนภูมิรูปภาพนะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงว่ามีนักเรียนสามคนนำดอกไม้มาโดยที่ธิดานำดอกไม้มาสี่ดอกนะคะยาใจเอามาสองดอกแล้วก็อุไรนำมา สามดอกนะคะ อันนี้คือข้อมูล ข้อมูลเบื้องต้นหนูต้องรู้ก่อนว่าหนูจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะอ่ะไปดูซิว่า นอกจากดอกไม้แล้วอะไรอีกบ้าง ตัวอย่างที่สอง กีฬากีฬาสี ที่หายไปประมาณ สองสาม ปีแล้วไม่ได้จัดอีกเลยนะคะกีฬาสี กีฬาสีก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นสีต่างๆมาแบ่งมาแข่งกัน นะคะอาจจะเป็นเสื้ออาจจะเป็นอะไรพวกนี้นะคะแบ่งตามสีอ่ะ ในงานกีฬาสีนักกีฬานะคะวิ่ง ของสีฟ้า ได้รับเหรียญรางวัลนะเป็นเหรียญทองนะคะสองเหรียญเหรียญเงินสี่เหรียญแล้วก็เหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญ กรรมการของสีฟ้าได้นำเสนอข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่รวมได้นะคะเอามาทำเป็นแผนภูมิ ถ้าพูดถึงการแข่งขันที่ได้รางวัลเป็นเหรียญทอง ก็ต้องเอาเหรียญทองมาเลยค่ะลูกเอาเหรียญทองมาเลยเห็นไหมคะเอามาตั้งเลยนะคะ เหรียญที่สีฟ้าได้รับจากการแข่งขันวิ่งอันนี้คือกีฬาการวิ่งแข่งนะคะ อ่ะ ได้เหรียญทองมาสองเหรียญนะคะเหรียญเงินอีกสี่เหรียญเห็นไหมคะ เหรียญทองแดงอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่นักกีฬาสีของสีฟ้า สีฟ้าสีเดียวนะคะสีอื่นยังไม่เกี่ยวนะคะเป็นกรรมการของเขาเขาเอามาจัด อยากจะรู้ว่าสรุปเหรียญว่า ในการวิ่งแข่งเนี่ยสีฟ้าได้เหรียญมาทั้งหมดกี่เหรียญเป็นเหรียญอะไรบ้างนะคะอันนี้คือลักษณะที่เขาเอามาสรุปให้หนูดู ต่อไป มาดูอันนี้ นะคะที่เราจะได้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะ นะคะ ครูจันขอไปในนี้นะคะลูกนะ อ่ะ มาลองดูเป็นแบบฝึกหัดกันหน่อยสินะคะทำยังไงล่ะเป็นแบบฝึกหัดอันนี้แล้วนะคะ อ่ะ ป้องนะคะ ดูในดูในหนังสือของหนูด้วยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งสี่ห้า เป็นเด็กทั้งหมดสี่คน มีชื่อให้อยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ คนแรก ชื่อป้องคนที่สองชื่อจุ๋ม นะคะ คนที่สามชื่อต้นคนที่สี่ชื่อเอกเพื่อนกันนะคะสี่คนนี้เขามาช่วยกันทำอะไรเขาถืออะไรอยู่คะลูก ตะกร้ามะม่วงใช่ไหมโหกำลังออกผลกันเยอะมากเลยในช่วงนี้นะมะม่วงออกเยอะมากอ่ะ ป้องนะคะเนื้อเรื่องเขาก็บอกมาว่าป้องนะชวนจุ๋มต้นและเอกนะคะ มาเก็บมะม่วงที่บ้านของป้อง เด็กทั้งสี่คนเนี่ยช่วยกันเก็บมะม่วงได้ดังนี้ ตัวป้องเองนะ ลองมองดูสิคะป้องมีกี่ลูกนั่นน่ะ นะคะจุ๋มล่ะมีเท่าไหร่ต้นมีเท่าไหร่เอกมีเท่าไหร่ เขาก็ทำไมคะเอาสิ่งที่เด็กๆทั้งสี่คนนี้ได้เอามากำหนดเป็น เรื่องที่เขาต้องการจะนำเสนอจำนวนของมะม่วงที่เด็กแต่ละคนเก็บได้นะ อ่ะเพราะฉะนั้นแผนภูมิจึงเขียนตรงหัวเป็นตรงตรงหัวมันที่เป็นสีส้มๆเห็นไหมลูกนะคะว่ามะม่วงที่เด็กทั้งสี่คนเก็บได้ นะ ป้องอ้าวป้องป้องเก็บได้กี่ลูกล่ะคะกี่ผล บางคนเรียกผลไม้เป็นลูกๆอ่ะเป็นผลนะคะผลไม้เป็นผลนะป้องเท่าไหร่ลูกนับสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะดูตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อนับได้แล้วถ้าจะไม่ให้ลืมต้องทำไง ทำไงคะเขียนไว้เลยสิคะลูกตรงนี้เท่ากับ แปดได้แล้วป้อง นะคะต่อไปจุ๋มหนึ่งสองสามสี่ห้าจุ๋มได้เท่าไหร่คะ จุ๋มได้ห้าเอาเขียนใส่ว่าเป็นเลขห้านะคะ ต้นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะต้นได้หก เอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวเอกก็ได้หกเพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะคะ ได้จำนวนที่เด็กทั้งสี่คนนี้ได้แล้วเอ๊ะใครได้มากที่สุด ใครได้มากที่สุดคะ ป้องไงนะเขาได้แปดผลนะใครได้น้อยที่สุดล่ะ จุ๋มได้แค่ห้าผล มีใครเก็บได้เท่ากันไหม สองคนค่ะสองคนก็คือต้นกับเอกอันนี้คือข้อมูลที่เราจะเอาไป ไปทำไมคะ ไปเขียนลงในคำถามของเขาที่เขาให้มากำหนดให้มะม่วงหนึ่งผลแทนมะม่วงจริงๆหนึ่งผลอันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่ง นะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเป็นพี่ปสองปสามอาจจะเป็นหนึ่งต่อสิบผลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยผล นะคะอ่า คนอ่าข้อที่หนึ่งนะเอาตรงนี้เรียกว่าข้อมูลนะคะลูกเอาข้อมูลมาตอบข้างล่างนะคะคนที่เก็บมะม่วงได้มากที่สุดคือคือใคร นะแน่นอนค่ะป้องแน่ๆเลยก็ใส่เลยค่ะปองอปองไม่โท ป้องเก็บได้กี่ผลคะแปดผลอ่าเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่งได้เป็นป้องเลยนะปองอปองไม่โทป้อง นะคะแปดผล เก็บได้น้อยที่สุดคือใคร เก็บได้น้อยที่สุดคือใครคะ ใครล่ะจุ๋มไงจุ๋มได้แค่ห้าผลหนูก็มาใส่ค่ะ อ่าคนที่เก็บมะม่วงได้น้อยที่สุดก็คือจุ๋มนะเก็บได้แค่ห้าผล ต่อไปคนที่เก็บมะม่วงได้เท่ากันก็คือใครกับใคร ต้องใส่ชื่อก่อนนะคะลูกก็คืออะไรคะคือต้นและเอกเก็บได้คนละหกผล นะจากนั้นข้อที่สี่เด็กทั้งสี่คนเก็บมะม่วงรวมกันได้เท่าไหร่หนูต้องเอาข้อมูลทั้งหมดนี้เอามา รวมกัน นะคะว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ตอบข้อสุดท้าย เห็นไหมคะมันจะต้องมีเรื่องราวต้องมีเนื้อเรื่องมาก่อนแล้วต้องมีอะไรให้เราด้วย จำนวนด้วย นะคะโอเคข้อนี้ผ่านนะเดี๋ยวหนูไปเติมให้ครบนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบหกเห็นบ้านไหมคะหลังคาบ้านเป็นหลังๆหลังๆหลังๆเลย ที่ไหนนะบ้านถึงจะได้เรียงเป็นหลังๆแบบนี้และมีลักษณะเหมือนกันเลยต้องเป็นหมู่บ้านจัดสรรแน่ๆเลย นะคะครูจันว่านะเป็นหมู่บ้านแน่ๆเลยอ่ะมาดูพร้อมกัน ในนี้เขามีเนื้อเรื่องมาให้ นักเรียนจะสังเกตว่า ถ้าเรื่องเกี่ยวกับอันนี้นะคะ เขาจะมีเนื้อเรื่องมาให้หนูอ่านค่อนข้างยาวนะคะ มีเนื้อเรื่องมาให้อ่านค่อนข้างยาวแต่ในเนื้อเรื่องนี้จะเป็นตัวที่ระบุว่าได้ข้อมูลอะไรบ้างจากเนื้อเรื่องนะคะอ่ะในนี้ครูจันจะอ่านอย่างไวนะคะ และหนูลองฟังนะจับใจความไม่ดีนะคะ บ้านของเด่นอยู่ในซอยแยกจากซอยใหญ่ของหมู่บ้านนะคะในซอยนี้มีบ้านทั้งหมดสิบสี่หลังนะข้อมูลที่หนึ่งมาแล้วมะบ้านทั้งหมดมีสิบสี่หลัง สมาชิกในซอยต่างคุ้นเคยกันดีบ้านทุกหลังจะมีไม้ดอกและต้นไม้ใหญ่ รวมทั้งสัตว์เลี้ยงนะเด่นเด่นนับต้นไม้ไหมหรือดอกไม้ปะอ่ามาดูสิเด่นนับได้ว่าจำนวนบ้านที่มีสุนัขเจ็ดหลังอ้าวเขานับสัตว์เลี้ยงนะเขาไม่นับต้นไม้เห็นไหมคะอ่าจำนวนบ้านที่มีสุนัขก็คือบ้านที่เลี้ยงสุนัขนั่นเองนะคะมีอยู่เจ็ดหลังนะคะบ้านที่มีปลาก็คือบ้านที่เลี้ยงปลาอาจจะเป็นตู้ปลาเห็นไหมคะมีอยู่สองหลังนะคะบ้านที่มีแมวบ้านที่เลี้ยงแมวนะชอบชอบเลี้ยงแมวนะคะมีอยู่สี่หลังและบ้านที่มีนกร้องทุกๆเช้าหลังหนึ่งนะคะอันนี้คือข้อมูลเด่นจึงทำเป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้ประกอบในการเล่าเรื่องดังนี้อ้าวเมื่อเป็นบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเด่นจึงตั้งชื่อเรื่องไอ้ตรงสีม่วงๆเห็นไหมคะลูกเห็นไหมคะนะเขาบอกว่าบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะแบ่งเป็นแถวๆเลยบ้านที่เลี้ยงสุนัขเยอะที่สุดเลยนะเยอะที่สุดเลยนะมีทั้งหมดอยู่เท่าไหร่คะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะบ้านเลี้ยงสุนัขมีเจ็ดหลังเลี้ยงปลาสองหลังนะคะเลี้ยงแมวสี่หลังเลี้ยงนกอยู่หลังเดียวนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นจากการอ่านแผนภูมินี้เราเอาข้อมูลข้างบนมาใส่ตรงคำถามข้างล่างนะคะอันนี้คือการสรุปแผนภูมินะคะอ่ะบ้านที่มีสุนัขมีทั้งหมดเท่าไหร่คะกี่หลังลูกเมื่อกี้ที่นับเจ็ดหลังหนูก็เติมอะไรลงไปคะเจ็ดค่ะต่อไปมีปลาเท่าไหร่ลูกเลี้ยงปลาสองหลังหนูก็ใส่เลขสองบ้านที่มีแมวไม่เท่าไหร่ลูกสี่หลังใช่ไหมคะอ้าวใส่เลขสี่ลงไปต่อไปบ้านที่มีนกมีแค่ทำไมหลังเดียวนะเติมเลขหนึ่งลงไปเพื่อนบ้านชอบเลี้ยงจุดๆๆมากที่สุดเลยเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรคะตั้งเจ็ดหลังเนี่ยเลี้ยงสุนัขนะคะไอ้ตรงนี้ตอบว่าสุนัขนะคะสออุสุนออาคอนักนอหนูไม่เห็นอากาศนะคะแล้วก็ขอไข่นะฮะบ้านที่ชอบเลี้ยงอะไรคะน้อยที่สุดเลี้ยงอะไรคะมีแค่หลังเดียวเอง มีอยู่แค่หนึ่งหลังก็คือเลี้ยงอะไรลูก เลี้ยงนกค่ะ อ่าบ้านที่เลี้ยงแมวมีจำนวนน้อยกว่าบ้านที่เลี้ยงสุนัขอยู่กี่หลัง เปรียบเทียบหนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะนะอันนี้เลี้ยงสุนัขนี้เลี้ยงแมวเปรียบเทียบเลยถ้าเท่ากันทำไมคะ มันต้องมีเจ็ดหลังแต่ที่ไม่ใช่แมวจับคู่ได้แค่สี่แล้วหมดแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามนี่คือส่วนส่วนต่าง เพราะฉะนั้น เลี้ยงสุนัขมากกว่าแมว สามหลังหรือนะคะ เลี้ยงแมวน้อยกว่าสุนัขสามหลังนั่นเองนะคะ อ่าหนูก็ใส่เลขสามลงไป บ้านที่เลี้ยงปลามีจำนวนมากกว่าบ้านที่เลี้ยงนกกี่หลังเลี้ยงปลามีแค่สองหลังเลี้ยงนกมีหลังเดียวเพราะนั้นมากกว่ากันอยู่แค่ หนึ่งหลังเท่านั้นนะคะ ต่อไปนักเรียนชอบเลี้ยงอะไรมากที่สุดอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วเขาถามหนูว่าแล้วหนูว่าชอบเลี้ยงอะไร นะคะหนูชอบเลี้ยงอะไรนะที่เป็นสัตว์เลี้ยงของหนู ครูจันเลี้ยงแมว นะคะของครูจันมีจริงๆเลี้ยงแมว นะอ่ะ เพราะอะไร เวลาที่แบบไงถ้าครูจันถ้าครูจันแบบไงกลับมาเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่รู้ไปนอนอยู่ตรงไหนแล้วนะคะพอครูจันกลับมาก็จะมาหา มาอยู่ด้วย นะ ก็คือชอบมาเคล้ามาเคลียร์ แล้วมันไม่ส่งเสียงดัง รบกวนบางทีสุนัขเนี่ยพอมันได้ยินเสียงอะไรสักหน่อยเนี่ยมันจะเห่าเห่าเยอะมากครูจันเลย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะคะ เพราะตอนนี้ขณะที่ว่าอะไรไม่ได้เลี้ยงสุนัขเลย นะแต่ของข้างๆบ้านโอ้โห เห่ากันทั้งวันเลยอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แต่สุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์มากนะคะมันรักเจ้าของมากเลยนะแต่แมวเนี่ยไม่ใช่ แมวจะมาหาเราเมื่อมันหิว หรือเมื่อต้องการอะไรคะ อ่ะ อยากจะบอกนะว่า อยู่ตรงนี้นะ หิวแล้วนะ หาให้กินหน่อยสิ เหมือนเป็นเจ้านายเขาบอกมีอะไรคะเป็นทาสแมว นะคะแต่เราไม่อยู่ถ้าเราไม่อยู่เขาทำไมเขาทำมาหากินได้เองนะแมวอ่ะ จับอะไรจับจิ้งจกจับหนูจับอะไรของเขากินไปแต่สุนัขนี่ไม่ได้เลยโอ้โหสุนัขข้างบ้านครูจันทำไมเจ้าของไม่อยู่หอนหอนน่าดูเลย นะคะเจ้าของไม่อยู่ไม่ได้เลยนะสุนัข นะอ่ะเพราะฉะนั้นนะอันนี้ข้อสุดท้ายเขาถามว่านักเรียนชอบเลี้ยงอะไรมากที่สุดเพราะอะไรเหตุผล นะคะอ่าประโยชน์ที่ได้ต่อไปมันจะมีนะหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดอันนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนี่เป็นแบบฝึกหัดอีกอันหนึ่ง เป็นเรื่องเป็นเรื่องลักษณะเดียวกันแต่ว่าอะไรคะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ว่ายน้ำรำมวยจีนเดินแล้วก็ถีบจักรยานเป็นรูปนี้อันนี้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์รูปนี้ ตอนที่เรียนกับพี่ครูจันบอกว่าอ่ะมนุษย์ก้างเราเรียกว่ามนุษย์ก้างแล้วกันเนาะ เนี่ยมนุษย์ก้างเห็นไหมคะ มีแต่หัวแล้วก็อะไรคะแขนขานะครูจันเลยบอกบอกพี่ๆเขาบอกเอา หนึ่งมนุษย์ก้างเท่ากับคนหนึ่งคนเพราะฉะนั้นสองมนุษย์ก้างคือ คนสองคนนะอันนี้สองคนนี่สามคนนี่เท่าไหร่เอ่ย โอ้คนที่ชอบเดินเยอะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะอ่ะ แล้วก็อะไรคนที่ถีบจักรยานอยู่สองคน เปรียบเทียบแล้วทำไมคะลูกเอาไปเติมในข้อมูลข้างล่างเป็นเรื่องของการออกกำลังกายของเพื่อนบ้านนะคะแถวแถวบ้านหนูมีไหมหรือตัวหนูเองแล้วชอบอะไร ครูจันว่าเด็กๆส่วนใหญ่จะชอบถีบจักรยานแต่ตอนนี้มันอันตรายอยู่นิดนึงหลายๆคนเลยไม่ได้ออกไปถีบจักรยาน แต่หนูก็ต้องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านบ้างนะคะอาจจะวิ่งเล่นในบ้านหรืออาจจะอะไรแบบนี้บ้างสักหน่อยหนึ่งนะ ต่อไปเสริมทักษะ อ่ะตรงเนี้ย ถ้าอยู่ที่โรงเรียนครูจันก็จะถามเลยนะครูจันก็จะถามเลยนะอ่ะลักษณะเพื่อนแบบไหนคะที่เพื่อนๆชอบกันอ่ะ นะคะที่เพื่อนๆชอบกัน ในเนี้ยเขาสรุปมาให้เพื่อนที่ซื่อสัตย์อ่ะมีสองคนเพื่อนที่เรียนเก่งมีคนนึงเพื่อนที่ไม่เกเรสองแต่เพื่อนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนคือเพื่อนที่มีน้ำใจ นะเป็นเพื่อนที่มีแต่ทุกคนเขาอยากจะได้ นะเพื่อนเหล่านี้เพื่อนที่ที่แบบไงมีน้ำใจช่วยเหลือกันเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีคือ เห็นใครเดือดร้อนหรือเห็นเพื่อนคนไหนที่เดือดร้อนหรือมีปัญหายินดีที่จะช่วย เมื่อก่อนนี้ครูจันเคยใช้ระบบนี้นะคะเพื่อนที่อ่านหนังสือเก่งให้ช่วยเพื่อนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยได้ แล้วเราจะเก่งไปด้วยกัน นะคะให้เขาช่วยมีน้ำใจนะอ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องของ แผนภูมินะคะ มันจะมีอีกอีกอีกข้างหลังอยู่ตรงเนี้ยนะคะมีอีกสองสามอันนะคะ หนูลองทำดูนะคะลูก จะมีแบบฝึกหัดท้าทายด้านหลังนะคะ คง นะครับไม่มีแบบไอ้ไอ้เวลาคือมันหมดแค่ตรงคลิปนี้นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่ที่ครูตันอธิบายไปนะอย่างเงี้ย เขาจะมีข้อมูลมาให้อย่างนี้แผนภูมิรูปภาพเรื่องรูปเลขาคณิตที่นักเรียนชอบหนูก็อันนี้หารูปเลขาคณิตที่นักเรียนชอบเอามาใส่ตรงนี้เลย นะคะ นะรูปเลขาคณิตที่นักเรียนชอบ โอ้คนที่ชอบวงกลมฮะหนึ่งสองสามสี่ มนุษย์ก้างหนึ่งเท่ากับคนจริงๆหนึ่งคนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบวงกลมมีสี่ คนที่ชอบสี่เหลี่ยมอยู่สาม คนที่ชอบกลวย น่าจะเป็นคนที่ชอบทานไอติมมั้งใช่ไหม นะคะไอติมโคนไง นะชอบรูปอันนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยหกคน ต่อไป รูปทรงกระบอกมีอยู่สองคนนะเอาตรงนี้นะคะหนูก็มาทำไมแล้วลูกเอามาทำไมคะหนูก็วาดรูปตรงนี้เลยมนุษย์ก้างหนึ่งคนนะเท่ากับ คนจริงๆหนึ่งคนนะคะแล้วหนูก็ทำไมคะลูก เอามาตอบข้อมูลเอาข้อมูลจากตรงนี้นะคะมาตอบตรงนี้ นะคะตามลักษณะที่ครูจันอธิบายเมื่อกี้นะคะ ไล่ดูทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะถามตรงข้างหลังเสมอว่าแล้วตัวหนูล่ะชอบอะไร นะคะหนูสามารถจะเลือกได้ จากนั้นด้านหลังเหล่านี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ทบทวน นะเป็นสิ่งที่ครูจันสอนหนูมาแล้วทั้งหมดเลย ลองลองทำดูสิคะได้ไหม นะคะ แล้ว วันที่ สิบสี่ เจอกันที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์หนูต้องมาสอบที่โรงเรียนนะคะ นะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ นะคะพาลูกมาส่งที่โรงเรียนนะ แปดโมงเช้าเริ่มสอบนะคะ โชคดีทุกคนบ๊ายบาย